มาครับ มาชมแมตช์นี้กันครับ ระหว่าง PHRollRoy กับLoveBoomนะครับเนาะจากตัวแทนแล้วของฟิลิปปินส์กับของประเทศไทยครับ 1-1 ครับผมแมป 1-1 กันครับด้านฮิเดนมาเลยครับมาเมืองกันครับ ด้าน ซ้ายมือครับLoveBoomครับสีชมพูครับเป็นอิรักครับผม ส่วนด้านขวามือครับ PHRollRoy ครับเป็นอิรักเช่นเดียวกันครับ มาครับ ศึกศักดิ์ศรีครับ 1-1 ครับ ระดับตัวท็อปครับมือหนึ่งของประเทศนะครับระหว่าง มือหนึ่งประเทศไทยครับมือหนึ่งของฟิลิปปินส์ครับ มาชมเกมกันครับ ครับน้องม้ามาดักไปครับดักไม่เขาแลนผ่านครับไม่ให้ไปเปิดแมปใดครับ Engineer ครับเขาฐานน้ำมันไปหนึ่งฐานครับ ฐานน้ำมันจะมีจองจุดครับอย่างนี้ละทางหนึ่งอันนี้ฐานหนึ่งครับ เช่นเดียวกันครับฟังบนคือกันครับ เรือบุมกับเขาแล้วครับย่างเข้าไปแล้วครับ เนี่ยครับดักไว้ครับน้องม้าประกาเขาครับอาซิมีแมงมุมครับไปเปิดแมปครับ ของแต่ละฝั่งครับมาชมกันครับฐานรถทางขึ้นแล้วครับ ขึ้นเทือนครับพร้อมกันนะครับ แมงมุมไปออกมาก่อนครับ แมงมุมออกมาครับแมงมุมออกมาออกมาแล้วแมงมุมมาออกมากันครับโอ้โหซอนเลยครับ ถือว่าท่านกันครับคู่นี้ครับกัดกันไป ครับเดือบบุ้มครับจะทำได้ดีแค่ไหนครับสีเขาว่าเขาครับ สีเขาว่าเขาครับ ว่าเขาครับหยุดยากครับ แรงมากนะครับ คันที่สองครับสามคันแล้วครับรถแรก เรือบุ้มมาสามครับ รถแรกคันที่สี่ครับ ออกแรปมาแล้วครับออกเรดาร์ครับ ของทาง PH Lonely ครับเดือบบุมครับคนครับกับน้องม้าครับ กับรถถัง4 5 3คันครับ
เอ้ยตอนนี้แจ็คก็ stream อยู่มั้ยทำไมผมเห็นว่ามัน
สีมาบุกบอครับ สีมาบุกครับไม่ได้ stream พี่กำลังอัดวิดีโออยู่จะลงช่อง ลงวิดีโอ stream จบไปแล้ว น้องม้าครับน้องม้าครับแดนครับ โอ้ครับดีโซมาซอยครับ เขตทางได้ดีมากครับ ดีโซ ดีโซ ดีโซมาแก่ทาง
นี่คือสีชมพูใช่ไหม
ใช่ครับ แพ้ไปแล้ว2เกมครับอย่างเอาครับตัวแทนประเทศไทยแพ้ไป2เกมครับกับฟิลิปปินส์ใช่ครับ บอกว่าเอาจริงแล้วครับเลยคออีกตาหนึ่งครับเป็น BO5 ครับถ้าแพ้ตอนนี้ก็จบครับ 3-0 โอ้โหแต่ว่า เกมด่านของเดบบุ๋มถนัดครับแต่ว่าเขามีแลบครับ แลบมาครับโอ้โหมาแล้วครับคอปเตอร์ครับคอปเตอร์มาบินครับบินเซินครับบินเซินอยู่ครับโอ้โหเข้าคุณเข้าเหรอผมนั่งคุณเข้าผมนั่ง ยิงแมงมุมถิ่นยิงแมงมุมเหลนยิงแมงมุมเหลนครับยังเอาครับ ยิงแมงมุมเหลนครับ ยิงแมงมุมยิงแมงมุมเหลนครับ เขาว่าได้ครับเขามีเดโซ่ครับแมงมุม ผมยิงครับผมปะออกมาแล้วครับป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 ับ
ออกวิ่งไปด้วย
น่าจะสู้ยากครับโอ้ไอรอนมาแล้วครับสีเขียวครับ โอ้โหการเงินก็ไม่ติดขัดนะครับ ก็เรื่อยๆอยู่ครับถือว่าได้เปรียบครับสีเขียวครับ จะช้าไป step หนึ่งนะครับผมดูแล้วเนี่ย คอปเตอร์ยิงฟรีครับ ยิงฟรีเสยปะ โอ้โหครับบอลิสก็มาครับมาดักครับ เอาแล้วครับเสียงเลยครับไอรอนมาครับซ่าก็เป็น1นาทีครับไอรอนครับ ไอรอนซ่ากว่า1นาที ปับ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  ปับปับปับเดโซ่ก็ยังครับ เดโซ่กับบอลิสครับยางคู่กันครับ เดโซ่ที่ก็คอปเตอร์ครับแก่ท่าครับคอปเตอร์บอกจะมีคอปเตอร์เขาจะมีคอปเตอร์กันน่าว่า เอาแม่เขายิงบอดี้ทินเขายิงบอดี้เลนเอาแม่ปั๊บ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 ตายฟรีครับบอดี้ตายซื้อครับ ตายซื้อครับ ตายซื้อบอดี้ครับฟรีครับพันหาครับปักเข้าไปเฮ้ยบอยิงอ่ะเอ้าตายครับตายเขาปะปะกันซอยโยยิงเดโซ่แม่ยิงเดโซ่แม่บอยิงครับกลับครับแล้วบุ๋มครับแต่ว่าโอ้โหเสียใส่ไอรอนใส่แมงมุมครับ ไอรอนใส่แมงมุมครับ ไอรอนใส่แมงมุมครับ สีชมพูครับเรือบุ๋มครับไอรอนใส่แมงมุมครับคือใส่ตัวถังครับ ผมคิดว่าน่าใส่แมงมุมครับไอรอนครับ ไอรอนต้องใส่แมงมุมครับ มาแล้วครับแมงมุมครับทางคาแล้วครับ โอ้โหจัดเลี่ยงแล้วครับจัดเลี่ยงครับไอรอนแน่นอน ไอรอนใส่แมงมุมครับใส่หยังสีใส่รถถังหรือสีใส่ รถถังหรือสีใส่ฐานแรกครับ ผมว่าน่าใส่รถถังครับเบิร์ดครับ ไอรอนมาแล้วครับได้4โตครับวิ่งมารัวๆครับปับปับปับเข้าไปปับไป ไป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 ยิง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 เขาได้ซีครับได้ซีครับซีขั้นครับ ปับปับปับเขาได้แค่ซีครับปับได้ซีครับอ๋อวันนี้ครับอย่างนี้ ไอรอนท่านมาครับ30วิบอลนะท่านครับ เอาครับรถถังเขามารัวๆครับวันนี้ครับ รถถังเขามารัวครับ สวนกลับครับ อย่างอยู่
เสียดายว่าไอรอนเขาใส่ได้น้อยนะ
อ้าว อยู่ใส่ได้น้อย4คันเมื่อกี้พลาดนิดนึงต้องบ้าน6คันก็พอดีละ7คันถือว่าคุ้ม
สีชมพูจะสวนแล้วเนี่ย
สีชมพูจะสวนไหมครับ สีชมพูครับเข้าไหมครับเข้าครับโอ้โหครับโอ้โหไอรอนครับโอ้โหเดือบุ๋มสวนครับจังหวะนี้ครับของไงครับไปไหนก่อนครับไปตัดไอรอนก่อนไหมไปตัดไอรอนไหมอย่าไปยิงเดโซสิไปตัดไอรอนก่อนสิไปไหม ไปตัดไอรอนโอ้โหครับก็สวนครับตัดแร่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 ครับได้จะขั้นครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบิดครับเฟรเบิด โอ้เวิร์ดครับ3-4ครับ3-3ครับเรือบุ๋มถอนเลยว่าถอยก่อนครับมีเส้นทีครับถอยก่อน ถอยก่อนครับขอกำลังเสริมครับขอกำลังเสริมครับ การเงินครับการเงินเรือบุ๋มกับหูของล้นไล่ครับ5,200ครับ รถถังสองมาทันบ่ครับ ไอรอนเครื่องเส้นกับซิมาแล้วครับ ดูเดือดเพชรมันดีครับ ดูเดือดเพชรมันครับ ดูเดือดเพชรมันครับ ดูเดือดเพชรมันครับ
แต่ว่าที่จากดูในเกมสีเขียวนี่เสียเปรียบตรงที่ว่าแร่ไม่ทำเก็บแร่กองที่มีทอง
แต่ว่าเขาตังเยอะอยู่นะ5-6,000นะ
ขยันขยัน
ก็ลองดูครับทางวันนี้ครับถือว่าสูสีครับนิวเคลียร์มาครับโอ้โหมาได้ไงครับ
กี่ล้อ
คีรอฟก็มาครับโอ้โหเลิฟบุ๋มครับมาครับ อย่างเอาครับไทม์นี้ครับอย่างเอาครับ
เขียวไอรอนมาแล้วครับตอนนี้
สีเขียวไอรอนมาแล้วครับจอยจังหวะครับจะเข้าไหมครับจังหวะนี้ครับใส่ไปครับได้3คันครับโอ้โห จังหวะใส่ไอรอนเนี่ยครับรีบครับ จะตัดไอรอนอะไรมาครับไม่ตัดครับวิ่งหนีครับเลิฟบุ๋มก็วิ่งหนีครับ ขี่รอบมาครับจดตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับ เลิฟบุ๋มก็จะรอไอรอนครับ30วิครับจะไปยิงโป๊ะปะหรือเปล่าครับโอ้ครับมาครับหมดไอรอนครับเลิฟบุ๋มครับ เลิฟบุ๋มครับเลิฟบุ๋มครับ เลิฟบุ๋มครับโอ้โห อย่างเอาครับ โอ้โหเดสแต่ว่าเขามีไอ้นี่ครับเขาเรียกอะไรอะบอลิสอะ บอลิสดักครับแต่ว่าไม่สนครับแต่ไปยิงโป๊ะปะครับไปยิงโป๊ะปะอย่างเดียวครับโอ้โหเลิฟบุ๋มได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับเลิฟบุ๋มครับทำอะไรครับ ใส่ไอรอนครับวิ่งใส่โป๊ะปะครับ วิ่งใส่โป๊ะปะครับวิ่งเข้ายิงโป๊ะปะวิ่งยิงโป๊ะปะไหมโป๊ะปะแตกโป๊ะปะแตกครับฐานแม่นี้ยิงโป๊ะปะอย่างเดียวเลิฟบุ๋มยิงโป๊ะปะอย่างเดียวยิงฐานแม่วิ่งวิ่งวนวิ่งวนใส่ไอรอนวิ่งวน ไอรอนยิงโป๊ะปะโป๊ะปะหมดโป๊ะปะหมดหมดตังก็มี แต่ว่าไม่ได้มีของออกมาครับโอ้โหตังเยอะนะครับโดนลอยครับแต่ว่าไม่มีรถถังออกมาครับ โอ้โหยังวะ ยังวะ
ต้องมาช่วยหน่อย
ยังวะ ยังวะโอ้ตายตาย พี่เราพลาดเรียบร้อยครับโอ้โห เริ่มผมเป็นฝ่ายชนะไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับ สุดยอดครับเริ่มผมครับเกมนี้ครับผมเป็นฝ่าย